ครับสำหรับ EP นี้ผมจะนำพาทุกท่านมารู้จักกับโรคมะเร็งเกิดจากอะไรนะครับ ก่อนที่จะไปฟังขอฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับ โรคมะเร็งนะครับคือโรคที่เกิดจากการมีเซลล์ผิดปกติในร่างกาย และเซลล์เหล่านี้นะครับมีการเจริญเติบโตรวดเร็วเกินกว่าปกตินะครับ ร่างกายจึงควบคุมไม่ได้นะครับ เซลล์เหล่านี้จึงเจริญลุกลามและแพร่กระจายทั่วร่างกาย จึงส่งผลให้เซลล์ปกติของเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆ เกิดการล้มเหลวนะครับ จนไม่สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับท่านครับ จึงเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตในที่สุด ได้แก่ มะเร็งปอด ตับ สมอง ไต กระดูก และโรคมะเร็งต่างๆนะครับ พบได้ในทุกเพศทุกวัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงผู้สูงอายุนะครับ ส่วนใหญ่มักจะพบในผู้ใหญ่นะครับ อายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไป ส่วนในวัยเด็กพบน้อยกว่าในผู้ใหญ่ประมาณ 10 เท่านะครับ เอาละคราวนี้มาจำแนกอย่างนี้ครับ โรคมะเร็งที่พบบ่อยในผู้ชายนะครับ โรคมะเร็งที่พบบ่อยในผู้ชายได้แก่ มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ มะเร็งช่องปาก มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งหลอดอาหารนะครับสำหรับโรคมะเร็งที่พบบ่อยในผู้หญิงนะครับ โรคมะเร็งที่พบบ่อยในผู้หญิงได้แก่ มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งรังไข่ มะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งช่องปาก มะเร็งต่อมไทรอยด์ และมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับคราวนี้โรคมะเร็งที่พบบ่อยในเด็กครับ โรคมะเร็งที่พบบ่อยในเด็กได้แก่นะครับ โรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับ มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งเนื้องอกนะครับ มะเร็งสมอง มะเร็งนิวโรบลาสโตนะครับ มะเร็งของประสาทซิมพาทิติกนะครับ นี่คือมะเร็งที่พบบ่อยในเด็กนะครับ สัญลักษณ์ของโรคมะเร็งนะครับเขาบอกว่าสัญลักษณ์ของโรคมะเร็งจะเหมือนปู จะเหมือนปูนะครับ เป็นลักษณะของโรคมะเร็งคำว่ามะเร็งมาจากภาษากรีกนะครับ ซึ่งแปลว่าปูนะเนื่องจากก้อนเนื้อมะเร็งเนี่ยมีลักษณะลุกลามออกไป จากตัวก้อนเนื้อเนี่ยเหมือนกับขาปูที่ออกไปจากตัวปูนะครับ ซึ่งคนแรกที่ใช้ศัพท์นี้คือฮิปโปแครติน ฮิปโปแครติน บิดาแห่งการแพทย์ตะวันตกนะครับทุกท่านครับ เรามารู้จักโรคมะเร็งนะครับ โรคมะเร็งคือโรคที่เกิดจากการที่มีเซลล์ผิดปกติในร่างกาย และเซลล์เหล่านี้มีการเจริญเติบโตรวดเร็วไปกว่าปกติ ร่างกายควบคุมไม่ได้ เซลล์เหล่านี้จึงเจริญลุกลามและแพร่กระจายทั่วร่างกายนะครับ จึงส่งผลให้เซลล์ปกติของเนื้อเยื่ออวัยวะต่างๆ เกิดการล้มเหลวนะครับ และไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ จึงเป็นสาเหตุให้เสียชีวิตในที่สุดได้แก่ปอดตับสมองไตกระดูกและไขกระดูกต่างๆ ในร่างกายของเรานะครับ ฉะนั้นเนี่ยเนื้องอกนะครับ เนื้องอกคือก้อนและตุ่มนะครับ เนื้องอกเนี่ยเป็นก้อนคือก้อนตุ่มที่โตขึ้นผิดปกตินะครับ เกิดจากเซลล์หรือเนื้อเยื่อในร่างกายเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว แบ่งเป็น2ชนิดคือ เนื้องอกชนิดธรรมดา และเนื้องอกชนิดเรียกว่าเนื้องอกชนิดร้าย หรือเนื้องอกมะเร็งนะครับ โรคเนื้องอก โรคเนื้องอกได้แก่ มีก้อนเนื้อผิดปกติ โตเร็ว หรือโตช้านะครับ ไม่ลุกลามเข้าเนื้อเยื่อ อวัยวะข้างเคียง เพียงกดหรือเบียดเขาเรียกว่าเป็นการกดหรือเบียดเมื่อก้อนโตขึ้น ไม่ลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลือง ไม่แพร่กระจายทางกระแสเลือด และทางกระแสน้ำเหลืองจึงเป็นโรคที่รักษาหายได้โดยการผ่าตัดนะครับ เนื้องอกมีหลายแบบนะครับ คราวนี้ โรคมะเร็งกับเนื้องอกนะครับ โรคมะเร็งแต่ต่างจากเนื้องอกตรงที่ก้อนเนื้อหรือแผลมะเร็งจะโตเร็วลุกลามเข้าอวัยวะข้างเคียง เข้าต่อมน้ำเหลือง และแพร่กระจายเข้าหลอดเลือดนะครับ แพร่กระแสเลือดเนี่ยนะครับ และหลอดเลือดหลอดและหลอดน้ำเหลือง หรือกระแสน้ำเหลือง เป็นเขาเรียกว่าจะไปยังเนื้อเยื่อหรืออวัยวะต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยครับ มันจะทำให้เกิดการแพร่นะครับ เกิดการแพร่ทั่วร่างกาย โดยมักแพร่สู่ปอดตับสมองกระดูก และไขกระดูก ดังนั้นโรคมะเร็งจึงเป็นโรคเรื้อรัง รุนแรงนะครับ มีการรักษาที่ซับซ้อนและอย่างต่อเนื่องนะครับ ขบวนการเกิดโรคมะเร็งคราวนี้นะครับ ขบวนการเกิดโรคมะเร็ง เมื่อร่างกายได้รับสารก่อมะเร็ง เช่น สารเคมี ไวรัส รังสี สิ่งเหล่านี้นะครับ จะทำให้เซลล์เกิดการเปลี่ยนแปลง และในที่สุดแล้วเนี่ย เซลล์ปกติก็จะกลายเป็นเซลล์มะเร็ง ถ้าระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิคุ้มต้านทานในร่างกายของเราเนี่ย ไม่สามารถทำลายเซลล์นั้นได้ เซลล์มะเร็งก็จะแบ่งตัวอย่างรวดเร็วกลายเป็นก้อนมะเร็งต่อไปนะครับ สาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งครับทุกท่านครับ ปัจจัยนะครับปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอนของโรคมะเร็ง นะครับแต่เชื่อว่ามีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งอยู่หลายปัจจัยดังนี้ครับท่านครับ 1. สาเหตุจากสิ่งแวดล้อมภายนอกร่างกายของเรา นะครับข้อ 1.1 ครับ คือสารเคมีบางชนิดเช่นสารเคมีในควันบุหรี่ และเขม่ารถยนต์ นะครับ สารพิษจากเชื้อราต่างๆนะครับสารพิษที่เกิดจากเนื้อสัตว์รวมเขาเรียกว่าสัตว์รมควัน คนที่ชอบทานปิ้งย่างนะครับทอดจนไม่เกรียม นะครับระวังนะครับเป็นสารก่อมะเร็ง สีย้อมผ้า นะครับสารเคมีบางชนิดที่เกิดจากกระบวนการทางอุตสาหกรรม ต่างๆนะครับ ข้อ 2.2 ครับข้อ 1.2 ครับ รังสีต่างๆรวมทั้งรังสีอุลตราไวโอเลตในแสงแดดด้วย นะครับ ถ้าไป มากเกินไปนะครับก็ก่อให้เกิดมะเร็งได้เช่นเดียวกันนะครับ 1.3 นะครับการติดเชื้อเรื้อรังเช่นไวรัสตับอักเสบบี ชนิดที่มีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งตับ Human Papilloma นะครับ ไวรัสหรือ HIV เป็นต้นนะครับอาจมีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งของเซลล์เยื่อบุต่างๆเช่นมะเร็งปากมดลูก นะครับมะเร็งปากมดลูกแอปสโตบาไวรัสนะครับมีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือมะเร็งโพรงหลังจมูกนะครับมะเร็งโพรงหลังจมูก เฮลิโคแบคเตอร์ ไพโลไรนะครับเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไร ซึ่งนะครับมีความสัมพันธ์กับมะเร็งกระเพาะอาหาร นะครับข้อ 1.4 ครับ พยาธิ เช่นพยาธิใบไม้ตับ มีความสัมพันธ์กับมะเร็งท่อน้ำดีในตับ นะครับ ข้อที่2นะครับสาเหตุภายในร่างกาย นะครับสาเหตุในภายในร่างกายที่เกิดเป็นมะเร็งนะครับเกิดจากกรรมพันธุ์ที่ผิดปกติ นะครับ ความไม่สมดุลของฮอร์โมน นะครับภูมิคุ้มกันที่บกพร่อง และการระคายเคืองที่เกิดซ้ำๆเป็นเวลานาน นะครับหรือภาวะ ทุพพลภาเขาเรียกว่าภาวะ ทุพโภชนาการเป็นต้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอาการน่าสงสัยว่าเป็นโรคมะเร็ง อาการน่าสงสัยว่าเราเป็นโรคมะเร็งนะครับ ไม่มีอาการเฉพาะของโรคมะเร็งนะครับแต่เป็นอาการเช่นเดียวกับอาการอักเสบของเนื้อเยื่อหรืออวัยวะที่เป็นมะเร็ง โดยที่แตกต่างก็คือมักเป็นอาการที่แย่ลงเรื่อยๆนะครับและเรื้อรังดังนั้น เมื่อมีอาการต่างๆนาน 1-2 สัปดาห์นะครับจึงควรรีบปรึกษาแพทย์ อย่างไรก็ตามครับอาการที่น่าสงสัยว่าเป็นมะเร็งได้แก่นะครับมีก้อนเนื้อโตเร็วหรือมีแผลเรื้อรัง ไม่หายภายใน 1-2 สัปดาห์นะครับ หลังจากการดูแลตนเองในเบื้องต้น มีต่อมน้ำเหลืองโตคลำได้นะครับคลำได้มักจะแข็งไม่เจ็บและโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีไฝมีปาน หูดที่โตเร็วผิดปกติหรือเป็นแผลแตกนะครับ หรือหายใจมีกลิ่นปากรุนแรง จากที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นะครับ บางคนก็มีการเลือดกำเดาออกเรื้อรัง มักออกเพียงข้างเดียว อาจออกทั้งสองข้างก็ได้นะครับคืออาการเหล่านี้นะครับสงสัยนะครับ มีอาการไอเรื้อรังหรือไอเป็นเลือด นะครับต้องรีบพบแพทย์พบหมอนะครับ มีเสมหะน้ำลายหรือเสลดปนเลือดบ่อยๆนะครับนี่คือข้อสงสัยแล้วว่าเรามีเชื้อมะเร็งหรือไม่อาการเป็นมะเร็งหรือไม่นะครับ อาการของโรคมะเร็งครับ มีอาการอาเจียนเป็นเลือด นะครับปัสสาวะเป็นเลือด ปัสสาวะบ่อยขัดลำ ปัสสาวะเล็ดนะครับโดยไม่เคยเป็นมาก่อน นะครับ อุจจาระเป็นเลือดมูก อุจจาระเป็นเลือดเป็นมูกหรือเป็นมูกเลือดนะครับ มีอาการท้องผูกสลับกับท้องเสีย โดยไม่เคยเป็นมาก่อน นะครับหรือมีเลือดออกทางช่องคลอดผิดปกติ หรือมีประจำเดือนผิดปกตินะครับหรือมีเลือดออกทางช่องคลอดในวัยหมดประจำเดือน หรือหลังมีเพศสัมพันธ์ทั้งที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือข้อสงสัยนะครับ หรือมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ แน่นท้อง อึดอัดท้องโดยไม่เคยเป็นมาก่อน มีไข้ต่ำๆหาสาเหตุไม่ได้ นะครับมีไข้สูงบ่อยหาสาเหตุไม่ได้ นะครับผอมลงมากใน6เดือนน้ำหนักลดลงจากเดิมถึง 10% เลยนะครับ มีจ้ำห้อเลือดมีจ้ำห้อเลือดง่ายหรือมีจุดแดงคล้ายๆไข้เลือดออกตามผิวหนังบ่อยๆนะครับ มีอาการปวดศีรษะรุนแรงเรื้อรัง หรือ ปวดแขนขาอ่อนแรงหรือ ชักโดยไม่เคยชักมาก่อน อาการเหล่านี้นะครับมีอาการปวดหลังเรื้อรัง และปวดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจร่วมกับแขนขาอ่อนแรงด้วยนะครับนี่คือข้อสงสัย ว่าเราเป็นมะเร็งหรือไม่ต้องรีบพบแพทย์พบหมอนะครับ การวินิจฉัยมะเร็งทางการแพทย์นะครับทางวินิจฉัยมะเร็ง การวินิจฉัยโรคมะเร็งมีหลายวิธีเช่นนะครับการตรวจร่างกายด้วยตนเองและโดยแพทย์ นะครับท่านครับ การตรวจร่างกาย การตรวจทางห้องปฏิบัติการเช่น การตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ อุจจาระและเสมหะเป็นต้น นะครับ การตัดชิ้นเนื้อที่สงสัยส่งตรวจทางพยาธิวิทยานะครับทางพยาธิวิทยานะครับ การตรวจทางรังสีเช่นการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ นะครับการเอ็กซเรย์เฉพาะอวัยวะ และการตรวจทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์นะครับการตรวจโดยใช้เครื่องมือพิเศษส่องกล้องโดยตรง เช่น การตรวจลำไส้ใหญ่การตรวจทวารหนัก การตรวจกระเพาะอาหารการตรวจลำคอเป็นต้นนะครับการตรวจพิเศษอื่นๆร่วมด้วย นะครับ ระยะของโรคมะเร็งนะครับระยะของโรคมะเร็งคือตัวบอกความรุนแรงของโรคนะครับการลุกลามและแพร่กระจายคราวนี้นะครับบอกแนวทางการรักษา และแพทย์จะใช้ในการศึกษาวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็ง โดยทั่วไปโรคมะเร็งมี4ระยะนะครับได้แก่ระยะที่1ถึง4ครับ ซึ่งทั้ง4ระยะ อาจแบ่งย่อยได้อีกเป็น A และ B C D เป็นต้นนะครับระยะที่1หรือ2เพื่อแพทย์โรคมะเร็งใช้ช่วยประเมินการรักษา โดยส่วนโรคมะเร็งระยะ0โรคมะเร็งระยะ0คือระยะต้นๆนะครับ ยังไม่จัดเป็นโรคมะเร็งอย่างแท้จริงคือเพียงแค่สงสัยนะครับเพราะเซลล์เพียงเล็กน้อยเนี่ยนะครับเซลล์เพียงมีลักษณะเป็นมะเร็ง ลักษณะคล้ายๆเป็นมะเร็งแต่ยังไม่มีการรุกรามเข้าเนื้อเยื่อข้างในนั่นเองจึงเรียกว่า เพียงมีอาการสงสัยนะครับระยะที่1คราวนี้นะครับระยะที่1คือก้อนเนื้อ แผลมะเร็งมีขนาดเล็กยังไม่ลุกลามคือระยะที่1นะครับ ระยะที่2นะครับก้อนเนื้ออันเดิมนั่นแหละนะครับแผลมะเร็งขนาดใหญ่ขึ้น เริ่มลุกลามภายในเนื้อนะครับเพิ่มลุกลามภายในเนื้อเยื่ออวัยวะ ในร่างกายของเรานะครับ ระยะที่3นะครับก้อนเนื้อนะครับก้อนเนื้อแผลมะเร็งขนาดใหญ่ขึ้น ลุกลามเข้าเนื้อเยื่อ อวัยวะข้างเคียงนะครับและลุกลามเข้าต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้เนื้อเยื่ออวัยวะที่เป็นมะเร็งในร่างกายของเรานะครับระยะที่4ครับ ก้อนเนื้อนะครับก้อนเนื้อมะเร็งเนี่ยนะครับเกิดแผลมะเร็งขนาดใหญ่โตมาก และ เกิด รุกรามเข้าเนื้อเยื่อ นะครับอวัยวะข้างเคียงจนทะลุ หรือ เข้าต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้ก้อนมะเร็ง โดยเฉพาะพบต่อมน้ำเหลือง โตคลำได้ นะครับหรือ มีหลากหลายต่อม หรือแพร่กระจายเข้ากระแสโลหิต หรือหลอดน้ำเหลือง กระแสน้ำเหลือง ไปยังเนื้อเยื่อนะครับ อวัยวะที่อยู่ใกล้ อวัยวะที่อยู่ไกลออกไปเช่นปอดตับสมอง กระดูกไขกระดูก ต่อมหมวกไต นะครับต่อมน้ำเหลือง ในช่องท้องของเรานะครับในช่องท้องในช่องปาก หรือต่อมน้ำเหลืองเหนือกระดูกไหปลาร้าเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ลักษณะของมะเร็งนะครับลักษณะของมะเร็งการตรวจพบโรคมะเร็ง ได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเนี่ยย่อมเป็นผลดีต่อการรักษานะครับซึ่งวิธีการรักษามีดังต่อไปนี้นะครับ 1. รักษาด้วยการผ่าตัด เอาเนื้อร้ายออกนะครับ การเอาก้อนที่เป็นมะเร็งออกไปจะช่วยรักษาในเบื้องต้น นะครับ 2. การใช้รังสีรักษานะครับการใช้รังสีรักษา การใช้รังสี กำลังสูงเพื่อฆ่าเซลล์มะเร็ง นะครับวิธีที่3ครับการใช้เคมีบำบัดหรือคีโมนะครับคือการให้ยาคือสารเคมีนั่นเองนะครับเพื่อฆ่าเซลล์มะเร็งในร่างกายของเรานะครับ4ครับ ฮอร์โมนบำบัด ฮอร์โมนบำบัดหรือการใช้ฮอร์โมนเพื่อยุติการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในร่างกายนะครับ5ครับ การรักษาแบบผสมผสานนะครับการรักษาแบบ ร่วมกันหลายวิธี ดังกล่าวข้างต้นนั้นนะครับแต่จะใช้วิธีใด นั้นขึ้นอยู่กับระยะและความรุนแรงของโรคในร่างกายของเรานะครับ การรักษาโรคมะเร็ง อาจเป็นวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับหรืออาจเป็นวิธีใด อาจเป็นวิธีเดียวหรือร่วมกันหลายวิธีนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับระยะของโรคชนิดของมะเร็งต่างๆนะครับ มะเร็งเนี่ย มะเร็งเนี่ยเป็นก้อนเนื้อเยื่อ อวัยวะใดที่สามารถผ่าตัดได้หรือไม่ หลังจากตัดแล้วเนี่ยยังคงเหลือหรือก้อนมะเร็งหรือไม่ นะครับ ผลพยาธิวิทยาชิ้นเนื้อหลังผ่าตัดเป็นอย่างไรอายุและสุขภาพของผู้ป่วยเป็นอย่างไร แพทย์จะเป็นทำการวินิจฉัยนะครับ โรคมะเร็งเป็นโรคที่รักษาหายได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับโอกาสรักษาหายขึ้นอยู่กับระยะของโรคด้วย นะครับ ชนิดของเซลล์มะเร็ง ผ่าตัดได้หรือไม่ นะฮะ ถ้าผ่าตัดได้สามารถผ่าตัดก้อนมะเร็งออกได้ทั้งหมดหรือไม่ นะครับ มะเร็งเป็นชนิดดื้อยา มะเร็งเนี่ยเป็นชนิดที่ดื้อต่อรังสี รักษาหรือยาเคมีบำบัด ยารักษาตรงเป้าหรือไม่ และสุขภาพผู้ป่วยเป็นอย่างไรด้วย ถ้าสุขภาพผู้ป่วยไม่แข็งแรงพอนะครับไม่สามารถที่จะรักษาได้ก็คืออยู่ที่การตรวจระบบของเลือดในร่างกายหมอก็จะเป็นคนวินิจฉัยอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ในสภาพรวมประมาณอัตราอยู่รอด5ปี ที่หมอบอกว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน5ปีนะครับโอกาสรักษามะเร็งได้หายหรือไม่หายภายหลังการรักษาเนี่ยนะครับโรคมะเร็งคือระยะ 0 ถึง 90 นะครับ 90 ถึง 95% นะครับระยะ0เนี่ยนะฮะ ก็ว่าเรียกว่าเป็นระยะมะเร็งที่ยังไม่ทำการลุกลามคือระยะมะเร็งที่ระยะแรกๆนะฮะ ระยะมะเร็งระยะที่1เนี่ยนะครับระยะที่1ก็คือ อยู่ที่70 ถึง 90% นะครับมะเร็งระยะที่2 70 ถึง 80% ระยะที่3 20 ถึง 60% ระยะที่4 0 ถึง 15% เขาเรียกว่าเป็นระยะรอด นะครับที่กล่าวมาเบื้องต้นนั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยทางเลือกอื่น เนื่องจากโรคมะเร็งส่วนใหญ่นั้นนะครับ ยังไม่ทราบถึงสาเหตุที่แท้จริง แต่มะเร็งบางตำแหน่ง สามารถทราบสาเหตุนำหรือสาเหตุร่วม นะครับซึ่งอาจหลีกเลี่ยงได้ดังนั้นทุกคนควรจะต้องตรวจ สำรวจร่างกายของตนเองอย่างสม่ำเสมอ หรือถ้าพบอาการผิดปกติก็ควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับ การคัดกรองโรคมะเร็ง การตรวจคัดกรองโรคมะเร็งคือการตรวจให้พบโรคมะเร็ง ตั้งแต่ระยะ ยังไม่มีอาการ มักเป็นมะเร็งในระยะ0 ถึงระยะที่1นะครับระยะนี้คือยังไม่แสดงอาการนะครับ ทั้งนี้เพราะโรคมะเร็งเนี่ยในระยะนี้มีโอกาสรักษาได้ หายสูงกว่าโรคมะเร็งในระยะอื่นๆนะครับการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งที่มีประสิทธิภาพคือการตรวจเมื่อพบโรคแล้ว ภายหลังการรักษาผู้ป่วยจะมีอัตรารอดจากมะเร็งสูงขึ้น นะครับหรือมีอัตราเสียชีวิตจากโรคมะเร็งลดลงนั่นเอง นะครับ ในปัจจุบันการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งที่มีประสิทธิภาพคือ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก นะครับมะเร็งเต้านม และมะเร็งลำไส้ใหญ่ นะครับวิธีป้องกันโรคมะเร็งที่ดีที่สุดก็คือ การหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงนะครับปัจจัยเสี่ยงเราสามารถเลี่ยงได้นะครับซึ่งที่สำคัญคือการกินอาหารที่มีประโยชน์ ครบ5หมู่ทุกวันในปริมาณที่เหมาะสม นะครับคือไม่ให้อ้วนหรือผอมเกินไป โดยการจำกัดเนื้อแดงแป้งน้ำตาลไขมันเกลือ แต่เพิ่มผัก ผลไม้ให้มากๆผักผลไม้สำคัญต่อร่างกายของมนุษย์เรานะครับ ออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสุขภาพสม่ำเสมอเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งนะครับการตรวจสุขภาพประจำปีหลีกเลี่ยงสารก่อมะเร็งต่างๆคราวนี้มาดูว่า7สัญญาณเตือน สัญญาณอันตราย7ประการนะครับสัญญาณอันตราย7ประการที่ควรรีบมาพบแพทย์ได้แก่ 1. ถ้ามีเลือดหรือสิ่งผิดปกติออกจากร่างกายเช่น มีตกขาวมากเกินไป นะครับ 2. มีก้อนหรือตุ่มขึ้นที่ใดที่หนึ่งของร่างกาย และก้อนนั้นโตเร็วผิดปกติ นะครับ 3. ครับ มีแผลเรื้อรัง นะครับ 4. มีการถ่ายอุจจาระปัสสาวะผิดปกติหรือเปลี่ยนไปจากเดิม นะครับ 5. เสียงแหบ ไอเรื้อรัง 6. นะครับกลืนอาหารลำบากเบื่ออาหารน้ำหนักลด ลงแบบกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ 7ครับ มีการเปลี่ยนแปลงของหูด ไฝ ปานเช่น มีการเติบโตขึ้นผิดปกติควรรีบมาพบแพทย์พบหมอ นะครับต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆและเอกสารอ้างอิงนะครับจากนายแพทย์ธีรวุฒิคูหะปิรมะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งกรุงเทพวัดโนสถนะครับ นั่นคือวิธีการรักษาโดยแพทย์แผนปัจจุบันนะครับแนวทางปฏิบัติ และวิธีการบำบัดดูแลสุขภาพด้วยแพทย์ทางเลือกโดยใช้โภชนาการบำบัดหรือว่าอาหารเสริมบำบัดเนี่ย มีไหมมีครับ เราสามารถทานคู่กับยาปฏิชีวนะได้เลยนะครับ ตัวแรกครับที่แนะนำเป็นอาหารเสริมที่สกัดได้มาจาก พลูคาว สารสกัดจากพลูคาวจะเป็นแบบน้ำจะเป็นแบบแคปซูลก็มีเยอะแยะมากมาย ตามบริษัทต่างๆเขาก็มีการจำหน่ายเป็นรูปแบบแคปซูลก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเราหาซื้อรับทานได้เลยนะครับ สารสกัดจากพลูคาวเนี่ยจะทำหน้าที่ในการช่วยในการฆ่าเซลล์มะเร็งบางตัวนะครับย้ำว่าบางตัว และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง คือสารสกัดจากพลูคาวนะครับอีกตัวหนึ่งครับสารสกัดจากชาเขียว สารสกัดจากชาเขียวจะมีสาร EGCG ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งในร่างกาย นะครับและอีกตัวหนึ่งครับในการสารสกัดได้มาจากสาหร่ายแดง สารสกัดได้มาจากสาหร่ายแดงสารแอสตาแซนทีนนะครับสำหรับสารสกัดได้มาจากสาหร่ายแดงจะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง ต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนะครับและอีกตัวหนึ่งครับสารสกัดที่ได้มาจาก องุ่นนะครับได้มาจากน้ำมันรำข้าวน้ำมันจมูกข้าวนะครับสารอาหารเหล่านี้เราสามารถหามารับประทานได้เลย นะครับไม่ว่าจะเป็นสารสกัดที่ได้มาจากงาดำสารเซซามินได้มาจากงาดำเป็นสารอาหารที่ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลามต่อไป นะครับอีกตัวสำคัญครับ จะขาดไม่ได้คือวิตามิน B9 โฟลิก เป็นวิตามิน B9 ที่ร่างกายของเราต้องการต้องสร้างเม็ดเลือดแดงอยู่เสมอฉะนั้นจะช่วยให้เม็ดเลือดของเราแข็งแรงสารสกัดจาก คือวิตามิน B9 นะครับ ทานสารอาหารเหล่านี้ทานอาหารเสริมหลายๆตัวรวมกันเนี่ยเรียกว่าทานเป็นโภชนาการบำบัดทานได้เลยครับสามารถทานคู่กับยาปฏิชีวนะได้เลย หรือจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับผมโดยตรงที่อาจารย์สังคมผลชมเบอร์โทร 081-376-6437 ได้ตลอดเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิป เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยความปรารถนาดีจากเพจโภชนาการบำบัดโดยกับผมอาจารย์สังคมผลชมสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ